คนแบบไหนรู้ไหมครับ ที่จะไม่ออกกำลังกาย คนที่ยอมแพ้ไง เพราะฉะนั้นยังไม่มีหรอกนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ออกกำลังกายได้ เอาคนที่ 1 ไปดูนะครับ 48 49 50 อายุอยู่แถวนี้ยังแข็งแรงขนาดนี้นะครับ plank ขาอยู่บนเบาะนะครับ full plank มือขนานกันสองข้าง เกร็งหน้าท้องขมิบก้นนะครับ ข้อมือหัวไหล่ขนานกันทำแบบนี้ไม่ต่ำกว่า 2 นาที แข็งแรงมากๆ แต่คนดูทำแค่ 30 วิ 45 วิ 1 นาทีพอนะครับ ไม่ต้องทำตามทุกอย่างนะครับ เราอาจจะไม่รอด เพราะฉะนั้นแกนกลางลำตัว core muscle มีผลมากๆกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ลองทำดูนะครับทำให้ได้สัก 3 เซต แข็งแรงมากๆนะครับ คนที่ 1 ดัมเบลนะครับ ปกติผมจะพาเล่นไม่เกิน 5 กิโล วันนี้challenge ขึ้นนะครับ 6 กิโล ย่อลงแตะพื้น ยกขึ้นข้อศอกขนานลำตัว ผลักขึ้นแล้วหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับ ย่อเป็น squat ทำแบบนี้นะครับ ให้ได้ 12-15 ครั้ง นักเรียนเก่งมากนะครับ อีกท่าหนึ่งถือดัมเบลข้างเดียวเหลือ 3 กิโล ยืนขึ้นแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกันยืนเป็น leg lunge นะครับ เอาเข่าลงมา ข้อเท้าหัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก เวลายกเนี่ยไม่ต้องเอาแขนลง เกร็งหัวไหล่ไว้ แค่นี้พอนะครับ ข้อศอกชี้ไปด้านหน้า ลองดูนะครับ ใครไหวลองทำตามดู 20 ครั้งเลยนะ ไม่ง่ายนะครับ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก มือซ้ายยกดัมเบลถูกไหมข้างไหนไม่ถนัดถือข้างนั้นก่อนนะครับ นักเรียนมีปัญหาเรื่องของปลายนิ้ว ปลายประสาทที่นิ้วนะครับ เพิ่มความหนักนะครับ ด้วยการยกระดับ step สูงขึ้นนะครับ เอาเท้าวางที่สูง น้ำหนักจะลงขาด้านหน้า เอาลองฝึกดูนะครับ ถ้าปกติเล่นกับพื้นได้นะครับ แต่เล่นนานๆแล้วรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ โดยที่น้ำหนักเทไปด้านหน้านะครับ ขาซ้ายอยู่บน step ขาขวาอยู่กับพื้น ทรงตัวให้ดีนะครับ ขาขวาถือมือซ้ายนะครับ ขาซ้ายถือมือขวาทำสลับกัน ข้างละ 20 ครั้ง 3 เซตนะครับ ลองดูไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับมันก็จะทรงตัวยากขึ้นนะครับ ลองฝึกดู ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก อันนี้คือเท้าขวาถูกไหมมือซ้ายยกขึ้นมา ผมใช้ดัมเบลประมาณ 3 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความยากนะครับ ด้วยการใช้แขนทั้งสองข้าง บีบศอกขนานกัน ขาเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมที่มือ ยกขึ้นพร้อมกันเท่ากับว่า 1 เซตเราจะเล่น 40 ครั้งนะครับ ข้างละ 20 เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าปวดแขนไหมปวดแขนอยู่แล้วนะครับ เมื่อยแขนมากๆ เพราะว่าแขนเป็นส่วนที่ด้อยที่สุดของนักเรียนคนนี้นะครับ ปกติขาเนี่ยท่าไหนก็มาเหอะเล่นได้หมดนะครับ แข็งแรงปวดนิดหน่อยจะโหลดน้ำหนักไม่โหลดน้ำหนักได้หมด ถ้าฝึก balance ปุ๊บก็จะยากขึ้นเห็นไหมท่า leg lunge ท่านี้เป็นหนึ่งในท่าที่ฝึกการทรงตัวที่ดีนะครับทำได้ 40 ครั้งแขนยังไม่สั่นเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนคนนี้แข็งแรง เอาอีกคนนึงไปดูนะครับ ใช้ดัมเบลแค่ 1 กิโลเท่านั้น เหยียดแขนตรงๆมาข้างหน้า ย่อลงโดยที่นั่งกระเบาะ support เอาง่ายๆ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ set up ดีๆ เวลาเหยียดแขนตรงๆ ค้างไว้ ก็จะเกร็งแขนเกร็งหัวไหล่มากยิ่งขึ้น นะครับ ยังไม่แข็งแรงเท่ากับคนเมื่อกี้ แต่ก็ฝึกได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างเก่งขึ้น อันนี้ยังอายุไม่เกิน 35 นะครับ ยังถือว่ากำลังฟิตอยู่เลยนะครับ แต่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน เพราะฉะนั้นพื้นฐานต่างกัน นะครับ ก็ต้องเล่นน้ำหนักเบาๆนิดนึง ขากว้างเท่าหัวไหล่นะครับ squat ธรรมดาปกติ นะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้า เดี๋ยวคราวนี้จะเพิ่ม bicep นะครับ ต้นแขนด้านหน้า แล้วก็เปลี่ยนมัดที่ขา เป็น sumo squat ลองเหยียดตรงดูนะครับ ลดอาการขาเบียดด้านใน นะครับ มันจะได้กระชับกระชับขาก้น นะครับ ยืนตรงงอแขน นั่งลงเหยียดแขนนะครับ ขนานหัวไหล่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับ เปิดปลายเท้าออกด้านข้าง ขากว้างกว่าหัวไหล่ ลองดูครับไม่ยากไม่ง่ายเห็นไหมลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ถ้าคนที่แข็งแรงนะครับ อาจจะเล่นน้ำหนัก 2 กิโลขึ้นไปได้ นะครับ เพราะว่าช่วงบนนี้ก็ยังคงเป็นกล้ามเนื้อมัดด้อยของผู้หญิงหลายๆคนนะครับ เอาอีกท่าหนึ่งไป นะครับดัมเบล 2 กิโลถือพร้อมกัน 2 ข้าง เหยียดแขนตรงๆ เกร็งเรื่องของ upper back หลังข้างบนนะครับ แกนกลาง เปลี่ยนมัดกล้ามเนื้อด้วยการเอาขาชิดกัน เข่าชิดกัน นะครับ ขึ้นลงปกตินั่งสุดเบาะนะครับ เล่นเพื่อความปลอดภัย 20 ครั้งลองฝึกดู 3 เซต นะครับสำหรับอีกคนหนึ่งสายแข็ง นะครับ เหมือนกันอายุไม่เกิน 50 ลองฝึกดู นะครับ ใช้ balance Bosu ball นะครับ ฝึกข้อมือ mobility ข้อต่อต่างๆนะครับ 9 ชิด 9 slide to slide ลองฝึกดูนะครับ 1 นาที ไม่ยากและไม่ง่าย ข้อมือหัวไหล่ขนานกัน 9 สไลด์สไลด์นะครับ ไม่มีลูกบอล ไม่มี Bosu ball ใช้กับพื้นเลย นะครับ มี magazine ball ก็สามารถทำได้นะ แต่จะ advance ไปนิดนึง นะครับ ลองดูเห็นไหมไม่ยากไม่ง่าย เกร็งหน้าท้องไว้ ท่านี้บางคนไม่ปวดท้องเลยนะ ไม่ปวดขา รู้ไหมปวดตรงไหนฮะ ปวดข้อมือ ปวดหัวไหล่ ลองฝึกดู นะครับ ไม่ฝึกไม่แข็งแรงนะครับ 1 นาที 3 เซต 1 นาทีผมจะเล่น 2 ท่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกท่าหนึ่ง 1 นาทีผ่านไปนะครับ นาทีที่ 2 ยกขาขึ้นลงตรงๆนะครับ อย่าเกร็งก้นยกขาสูงๆ เท้าห้ามงอ มือเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ ตำแหน่งแล้วก็ทิศทางของเท้า นะครับ ลองฝึกดู เตะขึ้นลงธรรมดา เกร็งหน้าท้อง ฝึกแกนกลางลำตัว ฝึกข้อมือ หัวไหล่ สะโพก หัวเข่า ข้อต่อต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่กระโดดมาก นะครับทำไมผมให้เล่นท่านี้ เพราะผมเล่นเสร็จ1 นาที ผมก็ลอง talk test ดูถามดูนักเรียนบอกเล่นบอกไวๆแต่ว่าเสียงหายใจดังมาก เพราะฉะนั้นยังเหนื่อยอยู่ นะครับ เล่นง่าย ๆก่อน ท่านี้เอาท่านี้เหนื่อยไปเลยนะครับ ถือ BOSU ball plank วิดพื้นหนึ่งครั้ง push up กระโดดขาคู่ กระโดดขาคู่และยกขึ้น หายใจออก โอ้โห อันนี้เหนื่อยมาก ทำได้เกิน 15 ครั้งแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่เล่นไปคุยไปเริ่มรู้สึกเริ่มเหนื่อย เสียงหายใจเริ่มดัง เพราะฉะนั้นเอา 15 ก่อน 3 เซต ยังไม่ต้อง 20 ครั้งนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ทำยังไงดัมเบลก็ได้ มือเปล่าก็ได้นะครับ ลองเล่นทั้งตัวดูนะครับ burpee push up นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ อันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่แข็งแรงนะครับ นักเรียนบอกว่าโค้ชทำไมกล้ามเนื้อพี่เริ่มชัดขึ้น เพราะว่าพี่ผอมลง น้ำหนักลงเกิน 5 กิโล มันก็จะเห็นลายกล้ามเนื้อชัดขึ้นนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าต้นทุนของเราไม่เหมือนกัน บางคนผอมแล้วไม่มีกล้ามเนื้อ อันนี้คือยังดีที่ยังมีแรงนะครับ มันสามารถเล็กกว่านี้ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีวินัยก็พอนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่าทำไมขาเราใหญ่ เพราะว่าโครงสร้างกรรมพันธุ์แตกต่างกัน ต้นทุนเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆสู้ไปนะครับ ฝึกหน้าท้องนิดนึง หนีบดัมเบลด้วย 1 กิโลนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่ไหวไม่ต้องทำตามนะครับ ปรับเบาะให้ชันนิดนึง ทั้งข้างบนข้างล่าง เอามือจับท้ายทอย คางชิดหน้าอก แล้วก็เกร็งค้างท้องบนนะครับ upper abdominal ยกขาขึ้นเกร็งท้องล่าง lower abdominal ทำพร้อมกันเกร็งทั้ง 6 มัด 30 วินาที เวลามีน้ำหนักให้หนีบปุ๊บก็จะเกร็งขามากๆ จะได้ขาด้วย ท้องขาแล้วก็หลังล่าง ลองฝึกดู ท่านี้บางคนเล่นนะคะ ถ้าใช้น้ำหนักแบบนี้จะปวดขามากกว่าท้อง เพราะว่าขาไม่แข็งแรง บางคนไม่ใช้น้ำหนักยกขาขึ้นไว้ ปวดคอบ่านะครับ อารมณ์เหมือนออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าไม่เคยฝึก advance นะครับ เพิ่มน้ำหนักเป็น 2 กิโล จัดไปนะครับ ปรับให้ขาลงต่ำนิดนึง เกร็งๆนิดนึง เพราะว่าดูอาการรู้สึกง่ายไป จริงๆ เคสนี้ 1 นาทีก็ทำได้นะครับ แต่ผมอยากให้เขาแบบเพิ่งกลับมาจากสงกรานต์ไม่ต้องหนักมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เห็นไหมครับ บางท่าก็หนัก บางท่าก็เบา สลับกัน interval training ไป ลองฝึกดูเห็นไหมสั่นนิดนึง เห็นไหมฮะ มันจะหนัก 2 กิโล ผู้ชายบางคนทำไม่ได้นะครับ หวังว่าคลิปที่ทำให้ดูทั้งหมดนะครับ ถ่ายภาพรวมมาจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ จะอายุเท่าไหร่ก็สามารถออกกำลังกายได้ ขออย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมครับ อย่ายอมแพ้นะครับ ยิ่งคุณอ้วนคุณก็ต้องยิ่งลด ยิ่งดูแลตัวเอง ยิ่งคุณอายุมากคุณก็ต้องยิ่งสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกัน ขอบคุณครับ